ปานมึงครับ โอ้ยอะไรกับเขาคิวกันเลย เขาคิวกันนี่ตอกบาทนี่มีการตอกบาทอีกเลย
โอ้
รับไปวันว่าที่สไลด์มันเขาคิววันนะ
โอ้
ว่าป้าผัวไปหาเห็ดแม่สมปอง
ครับ พาพี่น้องเบิ่งครับ
เดี๋ยวบ่จักโลนี่ นี่บ่เราพาลูกพาผัวกินปลาเนี่ย
นี่ครับของอ้าวหายครับ
อย่าดื้อ
โอ้มาตรฐานมาตรฐาน
ได้ดี
สวัสดีพี่น้องย่ามค่ำคืนครับ2 ทุ่มกว่าๆของมื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง วิถีชีวิตครับน้ำมาอาหารก็มาคือกันครับ เนาะอาหารเนาะ น้ำมาอาหารก็มากันเนาะ นี่ครับ
น้ำมาก
อันนี้ครับ ปูรูครับ
บัดไปเลี้ยงเห็ดคือจังหายากกูหาป้าต้นนี้นะต้นนั้น
อันนี้ครับปูรูครับเบิ่งที่ละครับได้มันยังมาแน่มาโซ่นะครับ โอ้
ไปละเฮ้ย พุง
ครับนี่ครับปูรูครับ
มาแล้วพุง
ได้บคอยกันนะครับปูรูนี่
พ่อขาทีมแล้วก็ลูกเจ้าเพิ่น
ได้หลายครับ
โอ้เหลือต้น
อยู่
เหลือต้นทานใน
ฝายครับ
ลูกหน่อยก็ยังลูกหน่อยก็ยังเอาให้มานำอยู่ในต้น
หนาสีก็เลือกเวลา
ฝายทัศนีบ่เฮ้ยฝายใจแตกหรือก็ฝายทัศนีอันเดียวกันบ่
อีกสักหน่อยแล้วมึงเขาเจ้าหลานมาให้เลี้ยงปัจจุบันมึงโกงสีก็
ของอ่าวเพชรครับ โอ้มาตรฐานมาตรฐาน
เสียงานเขาได้เอาลูก
รอบสองรอบสอง
รอบสองสาม มาตรฐานทุกคนอยู่
ในนั้น
โอ้ ตัวอย่างใหญ่เลย
ไอ้ ฮะเอาหมอนะไปขุดที่ดินให้ฮะ นี่เอานี่ไปได้ไปเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งครับ ทีมงานจีป้าครับ จีแล้วบ่
กำลังเฮ็ดหัน
ฮะกำลังเฮ็ดห่าน
ครับ
โอ้ ไผของโตจีแล้วบ่
กำลังเล่นโทรศัพท์
โอ้กำลังเล่นโทรศัพท์ครับอันนี้กล้องเชียร์ครับ
ไม่หรอก
ทีมงาน
มันจีอย่างเดียวมันมองไปหาพื้นมาก่อน นี่เอาอีกเอานี่
กระบอกไว้ลูกตัวนี้
ทำเลย
โอ้อันนี้
นี่นอน
ปลากดครับตัวใหญ่เติบอยู่เนาะ
เฮ้ยว่าไปเถอะเฮ้ยลูกแก้เพื่อนลงมาเลย
โอ้ครับ
ล่อแล้วบ่ล่อบ่ได้วาน้มือ
โอ กลางคืนครับบรรยากาศ
เอานั้นวานกวนบ่ บ่มีเหือมันไหนวะ
โอ้บัดว่า
หามุงแรง
นี่ครับ
ไปเออโอบเอาอบอยู่บอกว่าเขาบ่มากับวัดได้ว่ากับวัดถ่าเขา
โอ้
เออเอาลูกน้องเพื่อกัน
ไปมากับไปเอิดแน่เอิดแน่อยู่
ลูกน้องเพื่อกันจมย่างแห้งได้นั่นเอาโอ๊บบ่มาบ่มาอยู่บ่ได้
มันได้หลายโพดบ่ปลานั่น ฮะ
ฮะ
ปลามันได้หลายโพดบ่นั่นในรอรถ
เฮ้ย โอ้ยเก็บบ่หมด ลูกไปลูกเก็บ
ได้หลายโพด
โอ้
ใส่ขนวดไปละด้วย ทำไมสินขุดเพื่อกูสิแล่นไปซื้อแห
ปากเวลา
ครับปลาอีไทยครับปลาอีไทย
อีกป้าลูกแม่ไปหาหมออีก
แต่มันมือเศร้ามันบ่ลงกูกับมือ
ปลาอีไทย
บ่ลงมึงก็ลงเลย
ปลากุเลา
นี่ไปนี่กูก็สิแวย่ามมองกูสมประทาน
โอ้หลายทุกคนเลยครับ
โอ้ยอย่าพาซื้อแล้วป้าหอด
หมดอบมาแล้วอบนั่น
อ้าวอันนี้ นี่ครับมาแล้วครับ ทีมงานผมครับ โอ้ แน่นอนแน่นอน มันครับ
ยังบ่เอากระตามาเนี่ยกระตาหาเห็ด
ผู้ใดก็ตาไม้น้อย
บ่ได้เอามาแล้วเราก็บอกแม่ กูก็บ่ฮู้ว่า
อยู่ในนี่บ่วะ อยู่ในเถียง
นี่ครับขึ้นมาอีกแล้วครับ อันนี้ ถือบัวหลายครับตัวนี้
มันเริ่มกินบ่เที่ยงแล้ว
ครับหมักหอยปังครับ หอยปังดากสีแหลมๆหมักหอยปัง
3-4 หน่วยแล้ว
นี่หอยปัง หายากอยู่ครับหอยปัง ข้างล่างนี่ต้องเขาคิ้ววานนะครับปุ่นเซมอยู่ หลายแห้ง บ้านอื่นก็มีครับบ้านเฮาก็มีหลายครับ นี่ครับเอาหาครับโอ้นี่ครับผลงานครับ ขึ้นมาเรื่อยๆครับมือ
ยอดด้วยหา
โอ้นี่ครับ มาตรฐานอยู่ครับ นี่ของปูรูของปูรูมาแล้ว
บัดไปแย่งเห็ดยังบ่ว่าโอ้ยมองนี่อย่าถ้าเขาเด้อเขาตามคิวยังบ่ว่า
มาอีกรอบนึง ปูรูมาแล้ว นี่ครับ ทั้งลูกทั้งหลานครับปูรู ซอยกันเก็บครับ
พอตัวเดียวอะไรบ่ นะตัว พอตัวเดียวอะไรบ่
นี่ครับคนหมานใหม่แล้วครับ เอาขึ้นใหม่แล้ว
บ่หมานไปไหน
วนหนาตัวหรอ
เป็นแหใหม่นั่นแหละ
แหไม่กับเก้าแล้วล่ะ
แหใหม่นั่นนี่
เฮ็ดล่างแล้ว